การังภเวสันโต แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ ทุกขาชาติปุณพุนังการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป ข้าการปาจิโทสิปุณเกหังนากาสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพะเตภาสุตาวานา มหาภูตังวิสังขตังโครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็ลือเสียแล้ววิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัจจคาติ จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือถึงนิพพาน ตัวตัณหานะเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติที่ให้เกิดทุกข์ ความอยาก แต่อยากปฏิบัติธรรมอยากอะไรนี้แม้ที่สุดก็ต้องละเหมือนกันแต่อาศัยความอยากก่อน ถ้าไม่อยากมันไม่มานะเนี่ยนะ ต้องอยาก เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ เป็นฉันทะแต่ยังไงก็มันยังมีความอยากอยู่แต่ว่าเมื่อถึงแล้วเพราะว่าท่านว่ามันละของมันเอง ไม่เห็นแล้ว คำพูดสุดท้ายคำสอนแล้วก็เป็นคำสั่งคำพูดครั้งสุดท้ายเนี่ยเปรียบเหมือนคำสั่งสั่งเสีย หันทาทานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธาเธอทั้งหลายจงยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า เอาละ บท <coughs> เจริญ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและก็บทคำสอนพิเศษ ได้เยอะพอสมควร ถ้ามีเวลาก็ถ้ายังอยู่มาอยู่วัดอยู่อะไรนะอ่านเอาไปอ่านคนเดียวใคร่ครวญพิจารณาย้อนหลัง บท เหลืออีกบทนี้นี่ยาวมากเอาไว้บทตรวจตอนที่มีเวลามากกว่านี้ ที่แล้วอริยมรรคมีองค์8จะถึงพระนิพพานปฏิบัติต้องปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8นี่แหละ แต่เคยได้ยินไหมว่าไม่ต้องปฏิบัติทั้ง8ข้อนะปฏิบัติ อริยมรรคข้อเดียวมันได้ถึง8ข้อ นะจะบอกให้ฟัง ถ้าไม่ได้เรียนไปเรียนอภิธรรมมาไม่รู้เลยเนี่ย <coughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่า ตอนปฏิบัติทีละอย่างละอย่างละอย่าง ครับ ฉันได้มาข้อนึงแล้วนานแล้วนะ รอให้ครบ8นะปฏิบัติทีละอย่างก็จริงอยู่แต่ว่าเวลาที่มันจะบรรลุธรรมมันพร้อมกันท่านบอกว่ามันครบทั้ง8เลย มันก็น่าอัศจรรย์นะมันจะมีทั้ง8ข้ออยู่ในตัวของมันทีเดียวเลยที่ว่าคำว่ามีองค์8เนี่ย นะไม่ใช่ว่าปฏิบัติทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็ไปบรรลุพวกข้างก่อนปฏิบัติที่แล้วมาอะไรเงี้ย ปฏิบัติตัวเดียวได้ทั้ง8ข้อคือปฏิบัติข้อไหน อาจารย์ศักดิ์สิรินไม่อยู่อาจารย์ศักดิ์สิรินน่าจะดูอาจารย์โม่งรู้จักไหม ลองดูที่นึงเนี่ย มรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิวาจากรรมันโตการงานอะไรต่างๆปฏิบัติข้อไหน ที่สามารถปฏิบัติแล้วมันครอบคลุมได้ทั้ง8ข้อเลย เคยคิดไหม เคยได้ยินไหม ฮะ ลองเสนอในความคิดได้ แล้วหลวงพ่อไปเรียนนะ สมาธิฐิ นะ <laughs> อาจารย์ทองแท้ สมาธิฐิโอ้โหเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันหมดเลยเนาะ เฉลยโยมว่าข้อไหนโยม โอ้โหตามหลวงพ่อไปเรียนตามหมดเลยไม่กล้าแยกทางเลยนะ ตามเกาะก้นกันเหมือนแมงเม่าเกาะกันเลยอ่ะเหมือนมดตามกันอ่ะเดินเข้าไปกองเข้ากองไฟอ่ะ <laughs> ปฏิบัติข้อที่สติปัฏฐานไอ้สติอะไรสัมมาสติครับ ปฏิบัติข้อสัมมาสตินะไปดูความหมายมาเลย สัมมาสติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้นะ ย่อมสติปัฏฐานสี่ไงไม่เห็นว่าผมปฏิบัติมรรคแปดก่อนนี่แค่นั้นนะครับนะ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายอยู่นะเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะต้องอย่างนั้นเลยนะวันทั้งวันปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ครับ เนี่ยยาปากคอกกันไหมโดดข้ามกันหมดเลย สัมมาสติไปอ่านดูเองนะตอนนี้ยังไม่ ข้อไหนเนี่ย สัมมาสติ กัตมาจะภิกขเวสัมมาสติภิกษุทั้งหลายนะ ความระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่าอิทัภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหรติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียร เครื่องเผากิเลสนะต้องใช้ตัวนี้นะมีสัมมามีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ มีเหมือนกันทุกข้อเลย ปฏิบัติแล้วต้องมีความใช้ความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะ มีสติ ใช้องค์ธรรมสามตัว อาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยนะอาตาปีความเพียร สัมปชาโนมีสัมปชัญญะมีตัวปัญญา รู้ความสัปปายะของการปฏิบัติว่าอย่างนี้ไม่สัปปายะอย่างนี้มันอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็มีสติ แล้วก็ต้องถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เมื่อปฏิบัติสติสัมมาสติอยู่บ่อยๆนะเห็นกายเนี่ยดูกายอย่างเดียวก็ได้ เห็นกายเดี๋ยวก็กายมันจะแสดงของมันมาเองใช่ไหมแสดงอะไรอ่ะแสดงไตรลักษณ์ใช่ไหม มันจะแสดงไตรลักษณ์คือความทุกข์ความไม่เที่ยงเมื่อแสดงบ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆเฮ้ยนั่งว่าเป็นสุข เฮ้ยเมื่อยอีกแล้วขยับไปเดินเมื่อยอีกแล้ว เห็นทุกข์เห็นทุกข์แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายตามมาเห็นความเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อปฏิบัติสมา ปฏิบัติสติอยู่ นะชื่อว่าทำชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมครับนั่นแหละชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิชื่อว่ามีสัมมาสังกัปปะดำริชอบดำริออกจากกามไม่พยาบาทเบียดเบียนชื่อว่ามีอาชีพบริสุทธิ์มีวาจาบริสุทธิ์เพราะไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะเว้นจากความพูด ทุกข้อตามมาหมดเมื่อปฏิบัติสัมมาสติ อ๋อหรือยัง
ขอถามก่อน งั้นอริยมรรคตกใส่ทำไมเอาสัมมาทิฏฐินำเป็นข้อหนึ่ง
สัมมาทิฏฐิ มันเป็น
มันแปลกทำไมเอาทิฏฐิเป็นข้อหนึ่งไม่เอาสติเป็นข้อหนึ่ง
มันก่อนที่มันจะไปตั้งสติเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันต้องมีความคิด ที่ เห็นที่จะปฏิบัติซะก่อนแหละถ้าคนไม่มีความเห็นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมันไม่มีใจที่จะไปตั้งตรงสติอะไรอยู่ในกงในกายนะก็เลยเรียกว่า ความเห็นชอบตัวนี้ต้องมาก่อน แล้วคุณถ้าคุณไม่เห็นชอบแล้วซะก่อนแล้วคุณแต่ว่าเวลาปฏิบัติมันไม่ใช่ว่าเห็นชอบนะมันต้องไปปฏิบัติตรงนั้นก่อน
ต้องเห็นในเบื้องต้นก่อน
ต้องมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันมีตั้งแต่เบื้องต้นใช่ไหมที่ว่าเชื่อกรรมผลของกรรมเชื่อสัมมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น แต่ตรงนี้สัมมาทิฏฐิชั้นสูง นะ
ถึงที่สุด
ใช่ ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราจะไม่มาปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เลยใช่ไหมมันก็ไม่มา ครับพ่อมองนี่
เราก็ไม่มา
สัมมาทิฏฐินี่เห็นอะไรครับดูนะเปิดดูเมื่อกี้ สัมมาทิฏฐิ มันก็ลงตัวเดียวกันอีกแหละอาจารย์ลองเปิดดู ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่าทุกเขยานัง ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ไอ้แหละครับก็ตัวนี้แหละครับพอปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ปุ๊บมันจะเห็นทุกข์ก่อน เนี่ย สัมมาทิฏฐิไม่ใช่ไปเห็นอย่างอื่นนะครับเห็นสี่อย่างเท่านั้นเองเนี่ย เห็นทุกข์เห็นความเกิดทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์และ ความข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นะครับ ทุกขสมุทุกเขยานังทุกขสมุทเยทุกขนิโรเททุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สัมมาทิฏฐินี่ นั่นแหละเห็นทุกข์นะครับเห็นอริยสัจอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิชั้นสูงครับชั้นสูง เบื้องต้นยังไม่เห็นอย่างนี้ครับ เชื่อกรรมก่อนสัมมาทิฏฐิเชื่อกรรมสัตว์มีทำกรรมดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อผลของกรรมทำแล้วเราจะต้องรับเองรับผลของกรรม แล้วก็เชื่อในปัญญาเชื่อนะว่าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง อย่างนั้นมันจะไม่มีกิจกิจใจมาปฏิบัติ แต่เวลาการเรียงมันต้องท่านเรียงอันนี้ไว้ก่อนถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าอธิบายยากนะ <laughs> โอ้จะอธิบายยังไงดีวะเนี่ยตายซะละมั้งกูตก <laughs> ต้นไม้ตายเจอคำถาม มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นมรรคก็มีมรรคเบื้องต้นเหมือนกันครับเขาเรียกว่าบุพภาคมรรคนะ มรรคเบื้องต้นคือสติปัฏฐานสี่นะครับปฏิบัติ รักษาศีลเจริญภาวนาพอไล่มาเรื่อยๆพอมรรคเบื้องนี่มรรค เบื้องต้นก่อนจะมาถึงมรรคแปดนี่นะครับ นี่ลงเอาไว้สวดทีหลัง ต่อไปก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเผื่อมีอะไรจะพูดจะคุยกันบ้าง ไปภาคอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หน้า143นะครับหน้า143ภาคอุทิศให้ส่วนบุญ ดูเหมือนว่าภาระมันน้อยลงไปนะครับนะญาติโยมนะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นะรู้กายนะยืนเดินนั่งนอนอยู่ให้จิตใจอยู่กับกายกับใจ นะ ถ้าถึง
ไว้แต่กลางวัน
มันรวมตัวแล้วมันจะเป็นมรรคแปดไปในตัวเลยครบหมดเลย
ตกบ้างแต่ กลางคืนเงียบเสียงไม่มีเสียงรบกวนเพราะวัดอยู่ใกล้
ยาเทวตาเนี่ยอย่าอุทิศบุญให้เทวดา
คืน
ไม่ต้องเอาภาษาไทยหรอกนะไม่ต้องเอาภาษาบาลีหรอกหน้า143ตั้งใจเทพยดาทั้งหลายเหล่าใด
เดียวก็เงียบ ไปอยู่ใกล้
มีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพในที่นั้นๆเทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทาน ขอจงทำซึ่งความสวัสดีความเจริญในมณฑลวิหารนี้ พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดีที่เป็นปานกลางก็ดีที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นฐานะบดีก็ดีพร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี ชนทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดีที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดีขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิดสัตว์ทั้งหลายที่เป็นชราผู้ชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอันดชะกำเนิดก็ดีที่เป็นสังเสทชะกำเนิดก็ดีที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดก็ดี สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกจากสังสารทุกข์ จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิดขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นานขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นานขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในอันธรรมซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิดขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายและจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวง ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วเถิด ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเถิดขอฝนเมื่อจะหลั่งสายทานโดยชอบจงหลั่งลงตกต้องตามกาลฤดูตามฤดูกาลเถิดขอฝนจงนำความชุ่มชื่นมาสู่แผ่นดิน เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมารดาและบิดาดูแลรักษาบุตรผู้เกิดจากตนเป็นนิจฉันใด ขอพระราชาทั้งหลาย จงปกครองรักษาประชาชนโดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉันนั้นเถิด
เดินเข้าไปหาเดินไปผ่านไปต้นไม้วิ่งเข้ามาหาเฉย
ต่อเอาถ้าบทเดียวก็พอต่อไป พลิกไปอีกหน้าอีกแผ่นหนึ่งหน้า
ก็
147 ปัทนะถปนะแต่ว่าคาถาตั้งความปรารถนา
ในเขตที่ไม่มีการเบียดเบียน
มีในที่นี้มีถ้าใครผู้หญิงถ้าปรารถนาตรงนี้
วัดเราไม่ฆ่าคน ก็มันก็เป็นกระแส
มีปรารถนาให้เป็นผู้ชายด้วยนะ
พลัง เย็นไปถึงสัตว์เดรัจฉาน
เป็นได้เพศอันสูงสุดได้เป็นมนุษย์ได้เพศอันสูงสุด
ด้วย สัญชาตญาณว่าในเขตนี้
ปรารถนาเยี่ยงอย่างพระอย่างบัณฑิตพระโพธิสัตว์เขาจะปรารถนาแบบนี้
ไม่มีการ ไม่มี จะเบียดเบียน
ไม่ปรารถนาเหมือนปุถุชนคนทั่วไปปรารถนาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยให้หล่อขอให้อย่ามีโรคมีภัยให้สุขภาพดี
กินกล้วย
อย่ายากอย่าจนอะไรกันเนี่ยอย่าเจ็บอย่าจน
วางกล้วยไว้หน้ากุฏิ
เนี่ยแต่ดูความปรารถนาที่ท่านแนะนำไว้ตามนี้เป็นยังไงนะ
ได้
เป็นความปรารถนาที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา
เขต ว่า ผ่านไป
บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตระธรรมเก้าในทันที ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18อย่างข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกามขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตตัปปะความเพียรและขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขลาคนหลงงมงาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมที่ควรรู้ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆภพเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศอันประดับด้วยธรรมมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลธรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ นั่ง ไม่ต้องขยับขยายไปไหนแล้วนะ นั่งกำหนดสติสัก